ตกแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตกแล้ว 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 อุตส่าห์บนไว้ อย่าตก เอา เอาจักหน้อยก็คลิปเนี่ย เอาจักหน้อย เอาจักหน้อย หนาวก็อดเอา อย่าเขาย้อนอยากได้คลิปนี่ละ นี่ละ ขี้ขาเขาเป็นขี้ขาผัว เฮ้ย ทาสในละเรือนเบี้ยค่ะ อีเย็นได้อีเย็นออกมาถ่ายคลิป พุ่นน่ะ โอ้ย มันสิมาหนาวคักแท้ล่ะ สิได้ฮอดนาทีบ่นอวะเนี่ย พุ่นกำลังตกจ้ะ สั่นสั่นลงมาพุ่นน่ะ พุ่นเอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย ใครอยู่บ่ทันตกซ้ำยุโรปมื้อนี้อย่าตกเลย หนาวที่สุดวันแรกของปีพะนะ ก็สิแม่นละหัวก็ตกมา พุ่นทั้งพุ่น ทั้งมืดทั้งดำ อืม เอ้ย อดเอาซะแล้ว ย้อนอยากได้คลิปนี่แหละจ้ะ เอ้ย จะเป็นหยังยากเนาะ นี่แหละ ยูทูบเบอร์ ทูบแบร์พุ่น พุ่นพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ทั้งพุ่น เอ้ย พุ่นน่ะ ไหลหึนหึน พุ่น โอ้ย จักสิไปยังไง มันมือแข็งเลยวะเนี่ย เดี๋ยว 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 เอาอีกจักหน่อย จักหน่อย โอ้ย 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 เดี๋ยวให้มันหนาๆสิถ่ายอีกเด้อ อันพี่น้องจ๋า <laughs> เบิ่งให้แหน่เด้อ เอาหน่อยๆก่อน ทางยุโรปเพิ่นก็สิสิ้นแล้วล่ะ ทางเมืองไทย เมืองลาว เมืองใดก็เบิ่งให้ยายดอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ชอบก็กดไลค์ บ่มักก็นั่งซื่อๆ อย่าปากอย่าติงเด้อจ้ะเด้อ รักก็กดแชร์นะคะ ยายดอกก็สิไปกดให้คืนคือกันละวะ เฮ้ย คนยังได้ดอก นักเลงนะจ๊ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง หนาวปานนี้ก็นักเลงบ่นักเลงหนาวก็อดเอา อย่าย้อนอยากได้คลิป เฮ้ย มันก็งามอยู่เด้จ้ะ มันงามทั้งงาม มันหนาวแล้วบัดเนี่ย ข่อยสิก้นขี้ทั่งให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้วบ่นอ มื้อนี้บ่เป็นหยัง มื้ออื่นแล้ว ย้านแต่คนขี้ทั่ง ดังปบดังแปบ นี่แหละตกครั้งแรกแห่งปี มื้อนั้นตกมายามหน่อยๆ สิบนาทีครึ่งชั่วโมงหยุด มื้อนี้ เนี่ย เริ่มตกเนี่ย เขาก็เริ่มได้สิบนาทีจ้ะ เพิ่นตก ก็สิเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ เอาซ้ำนี่ก่อน เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ ปะนะ ขาวเผาๆหน่อยๆแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอาซ้ำนี่ก่อนค่ะ I love you I love you I love you everybody every people every country บ่สุหมองสุนั่นเด้อค่ะเด้อ I love you แฮงหลาย See you มาตา I love you พุ่นน่ะ บายบาย กิ้ง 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 พุ่น พุ่น ซึน ซึนเด้อ ทำไปก่อนค่ะ ไปหาข้าวกินก่อนจ้ะ I love you อีกแล้ว บายบาย